เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้คงจะเข้ามาว่ากันด้วยเรื่อง เหรียญกษาปณ์ที่ต้องบอกว่าโอ้โห เรา คือครูโด่งจะแตะต้องไม่ได้แล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้พศนี้เพราะว่าจากสมัยก่อน ราคาเล่นกันก็ 2,000 บ้าง 3,000 บ้าง ตอนนี้นะครับร้านใหญ่ๆ ระดับประเทศประกาศรับซื้อสูงหลักหมื่นบาทนะครับเท่าที่ครูโด่งเห็นเรียกว่าติดตามเข้ามานี่ก็เล่นกัน พูดง่ายๆคือที่เห็นนะครับเบื้องต้นเนี่ย 50,000 บาท โหเราจะวิ่งตามไม่ทันนะครับเหนื่อยเลยวิ่งตามแบบนี้เหนื่อยเลยเดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับเพราะว่าหลายๆคนยังไม่ทราบว่าเหรียญแบบนี้มีราคาสูงนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับเหรียญที่ครูโด่งจะนำมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องใช้คำว่า สุดจะเอื้อมสุดที่ใจจะไขว่คว้าอยากได้นะครับแต่โห ราคาสูงไม่ไหวเมื่อก่อน 3,000 ไม่เกิน 5,000 เราก็ว่าหนักแล้วนะตอนนี้ขึ้นไปถึง 30,000 ถึง 50,000 บาทเดี๋ยวลองเข้ามาดูเหรียญที่ครูโด่งอยู่ในมือของครูโด่งนะครับเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับโดยเฉพาะเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เป็นนี่เหรียญ2 บาท เหรียญ2 บาทนะครับวัดสระเกศราชวรมหาวิหารหรือว่าวัดภูเขาทอง เหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งเป็นเหรียญปีพุทธศักราช 2500 นี่ครับผมลักษณะของเหรียญก็แบบนี้เลย นี่ครับผม นี่ เดี๋ยวครูโด่งให้ดูเรื่องการออกแบบดีไซน์ก่อนนะครับเหรียญนี้ ออกแบบดีไซน์มาก็คือจะเป็นไส้เหล็กชุบนิกเกิล นี่ครับผมด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไส้เหล็กชุบนิกเกิลเป็นแบบไหนเดี๋ยวลองครูโด่งลองนะเอาให้ดูนะนี่เป็นแม่เหล็กนะครับเป็นพอครูโด่งปล่อยมือออกเห็นไหม นี่เป็นไส้เหล็กชุบนิกเกิลเห็นไหมครับแม่เหล็กดูด นี่ครับผมแม่เหล็กดูดติดแบบนี้นะครับ เป็นไส้เหล็กชุบนิกเกิลแต่ มีการค้นพบค้นเจอนะครับดูให้ดีนะครับนี่คือเหรียญ2 บาทปี 2500 ที่เป็นเนื้อออกไปสีทองเหลืองเลยนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองก็ว่าได้หรือ เป็นอลูมิเนียมบอนก็ได้นะครับแสดงว่าเหรียญแบบนี้มีการ อาจจะเป็นการทดลองปั๊มออกมานะครับคือทดลองเพราะว่าปี 51 นะครับเดี๋ยวครูโด่งมีปี 51 อยู่ใกล้ๆปี 51เนี่ยก็จะเป็นสีเนี่ยทองเหลืองแบบเนี้ยนี่เป็นอลูมิเนียมบอลนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้น ปี 50 จึงเป็นสีขาวแต่มีการค้นพบค้นเจอที่เป็นสีทองเหลืองนะครับร้านใหญ่ๆสมัยก่อนพอออกมานะครับก็เล่นกันอยู่ หลักพันนะครับคนทั่วไปอย่างพวกเราอย่างครูโด่งก็ 2,000 3,000 นี่ก็ พอสมควรแล้วนะครับแต่มีการค้นพบค้นเจอและมีการประกาศรับซื้อสูงถึง 30,000 บาท ลองดูนะครับใครมีเหรียญสีทองเก็บไว้เยอะพลิกมาดูด้านหลังนะครับถ้าด้านหลังเป็นปี 2500 ฟังดีๆนะครับถ้าด้านหลังเป็นปี 2500 ที่เป็นสีทองแล้วแม่เหล็กดูดไม่ติด ไม่ติดนะครับเน้นย้ำอีกทีไม่ติด เล่นกันหลักหมื่นบาทก็ ครูโด่งก็ได้แค่มองแล้วครับอย่างที่บอกแล้วครับโอกาสที่จะไขว่คว้าโอ้โห หลักหมื่นบาทนี่ก็ เอื้อมไม่ถึง แต่เราศึกษาเอาไว้ได้ ไม่เสียหายนะครับคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.